เป็นการบวชลูกชายองค์โตของรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์มีหลักฐานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ก็คือเหรียญที่ระลึกการทรงผนวชรัตนโกสินทร์ศก110หรือที่เรียกกันว่าเหรียญ18อรหันต์ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร ท่านเป็นพระราชโอรสองค์โตในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาท่านเนี่ยทรงเป็นพระเชษฐาคือเป็นพี่ชายร่วมมารดา ของสมเด็จพระราชบิดาเจ้าฟ้ามหิดลท่านทรงประสูติเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2421 ท่านได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในปีพุทธศักราช 2429 ในคราวพระราชพิธีสงสนานการนั้นเนี่ยนับว่าเป็นการสถาปนาตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเป็นครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์และในพิธีนั้นเนี่ยก็มีเหรียญที่ระลึกซึ่งรู้จักกันดีเรียกกันอย่างลำลองว่าเหรียญจุกเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศนั่นเองท่านเป็นโอรสที่ได้รับการอบรมศึกษามาอย่างดีทรงรู้ภาษาอังกฤษอย่างแตกฉานแล้วก็ได้รับความไว้วางพระทัยจากพระราชบิดาให้ปฏิบัติราชการแทนในหลายครั้งหลายคราในปีพุทธศักราช 2434 เนี่ยขณะที่ทรงมีพระชนมายุ 13 พรรษาย่าง 14 พรรษาเนี่ยได้ทรงออกผนวชเป็นสามเณรซึ่งถือว่าเป็นการบวชลูกชายองค์โตของรัชกาลที่ 5 จึงถือว่าเป็นพระราชพิธีที่สำคัญมากก็คือได้มีเริ่มพิธีสมโภชในวันที่ 9 กันยายนปีพุทธศักราช 2434 แล้วก็พิธีอุปสมบทเนี่ยหรือพิธีบวชเนี่ยได้มีขึ้นจริงในวันที่ 10 กันยายนณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วโดยที่มีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์และมีพระราชาคณะพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ 30 รูปมาร่วมในพิธีอุปสมบท ความตอนนี้มีระบุบันทึกเป็นหลักฐานไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อท่านทรงอุปสมบทที่วัดพระแก้วแล้วเนี่ยได้ทรงประทับณวัดบวรนิเวศวิหารรวมเวลาที่ทรงผนวชทั้งสิ้น 4 เดือนเศษก็จึงได้ทรงลาผนวชเมื่อวันที่ 22 มกราคมปีถัดมาคือปีพุทธศักราช 35 งานบวชเนี่ยตามประเพณีไทยที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของพิธีทางพุทธศาสนาผสมผสานไปกับงานบุญและงานรื่นเริงซึ่งก็แน่นอนในงานทรงผนวชครั้งนี้เนี่ยมีกระบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่สนุกสนานแล้วก็เอิกเกริกมากมีบันทึกไว้ว่ากระบวนเนี่ยเริ่มหัวกระบวนตั้งแต่มุมป้อมเผด็จดัสกรยาวไปถึงบางลำพูกระบวนส่วนหน้าเนี่ยมีตำรวจกองพลตระเวนมีกองทหารม้ามีพลทหารบกแล้วก็มีตามด้วยวงปี่พาทย์มีขบวนเถิดเทิงมีการแห่พญานาคซึ่งทำจากกระดาษเขียนลายยาวเส้นเศษแล้วก็มีขบวนช้างมีขบวนโขนมีกองกำลังพลรบพร้อมอาวุธต่างๆในด้านท้ายของกระบวนเนี่ยจะเป็นกระบวนจีนซึ่งมีทั้งละครจีนมีหุ่นจีนมีงิ้วขี่ม้ามีถือริ้วธงต่างๆสุดท้ายก็ปิดด้วยพลทหารเรือกระบวนแห่นี้ได้มีในวันทรงผนวชนั่นเองโดยเริ่มต้นตั้งแต่ถนนสนามชัยเคลื่อนผ่านหน้าพระที่นั่งพุทธไทยสวรรยปราสาทเลี้ยวเข้าถนนเจริญกรุงผ่านถนนบำรุงเมืองแล้วก็กลับเข้ามาสู่บริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามก็ถือเป็นกระบวนแห่ในพิธีอุปสมบทที่ยิ่งใหญ่สนุกสนานแล้วก็เอิกเกริกมากในเวลานั้นนอกจากนี้แล้วเนี่ยรัชกาลที่ 5 ยังทรงโปรดเกล้าให้จัดเครื่องบูชากันเทศเนี่ยเป็นรูปกระจาดสำเภาจำลองขนาดใหญ่ มีการแห่สำเภาแล้วก็ตั้งไว้บริเวณสนามหญ้าทางด้านหน้าของพระที่นั่งพุทธไทยสวรรยปราสาทอีกด้วย นอกจากพิธีอุปสมบทและกระบวนแห่แล้วเนี่ยมีอีกวาระหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญที่จะต้องกล่าวถึงก็คือการประกวดเครื่องโต๊ะในครานั้นเนี่ยเป็นการประกวดเครื่องโต๊ะลายครามซึ่งมีการตั้งโต๊ะตามระเบียงพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามมีการตรวจตัดสินชิ้นเครื่องโต๊ะและก็มีการพระราชทานรางวัลตั้งโต๊ะอีกด้วยการประกวดเครื่องโต๊ะลายครามเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นและกล่าวได้ว่าเป็นงานอดิเรกที่รัชกาลที่5นะท่านทรงโปรดมาก งานทรงผนวชนี้มีหลักฐานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ก็คือเหรียญที่ระลึกการทรงผนวชรัตนโกสินทร์ศก110หรือที่เรียกกันว่าเหรียญ18อรหันต์ เหรียญในวาระนี้มีความสวยงามมากและมีสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลยิ่งก็คือทางด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปพระอรหันต์18 องค์ที่เรียกตามสำเนียงไทยจีนแบบแต้จิ๋วว่าจับป้วยล่อหันซึ่งเป็นคติทางพุทธศาสนามหายานของจีนทางด้านหลังมีอักษรไทยประดิษฐ์เลียนแบบตัวอักษรจีนถ้าอ่านจากข้างบนลงล่างจะอ่านความได้ว่าเป็นการทรงพระผนวชอ่านจากด้านขวาเป็นอักษรย่อสพบรอซึ่งย่อมาจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยเขียนว่าปีลศ110มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง44มิลลิเมตรพบอยู่2แบบก็คือแบบที่เป็นเหรียญธรรมดาแล้วก็มีห่วงเชื่อมบนล่างห่วงเชื่อมบนล่างก็ต้องสังเกตด้วยว่าเป็นการเชื่อมแบบโบราณหรือเปล่าถ้าเหรียญที่มีห่วงเชื่อมเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเป็นเหรียญที่มอบให้เป็นรางวัลในการประกวดเครื่องโต๊ะในครั้งนั้นด้วยถ้าเป็นเหรียญที่ไม่มีห่วงเชื่อมก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นเหรียญที่ระลึกในงานทรงผนวชในวาระเดียวกันนั่นเองพบมีทั้งเนื้อเงินกระไหลทองมีเนื้อเงินมีเนื้อทองแดง เรื่อง18อรหันต์เนี่ยเป็นเรื่องราวของข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ผสมผสานกับความเชื่อตามนิกายมหายานก็คือในครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระอรหันต์สาวกพระพุทธเจ้าจากอินเดียเนี่ยจารึกแสวงบุญมาเผยแผ่ศาสนาที่ประเทศจีนตอนแรกมี16รูปครั้งต่อมาในยุคของจักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มพระอรหันต์องค์ที่17และองค์ที่18เข้ามาในตำนาน18อรหันต์นี้ด้วยขอตั้งข้อสังเกตการออกแบบการวางตำแหน่งพระอรหันต์ทั้ง18รูปที่ปรากฏอยู่บนเหรียญนี้เพราะว่าเป็นการวางศิลปะพุทธศิลป์ที่ค่อนข้างสวยงามเราจะไม่ค่อยพบลักษณะการจัดวางตำแหน่งแบบที่เห็นบนเหรียญนี้อย่างเช่นที่ตำแหน่ง12นาฬิกาเนี่ยจะมีอรหันต์องค์ที่17ปางสยบมังกรเนี่ยอยู่ด้านบนหรือทางด้านล่างเนี่ยตำแหน่งประมาณที่7นาฬิกาเนี่ยจะเป็นองค์ที่18เป็นปางปราบพยัคฆ์ความหมายเหล่านี้มีเป็นปริศนาธรรมมังกรก็เปรียบเสมือนกิเลสแล้วกิเลสนี่คือเหตุแห่งทุกข์ส่วนพยัคฆ์เนี่ยก็เหมือนกับอารมณ์โทสะโมหะอีกองค์หนึ่งที่เห็นในภาพก็คือปางที่ถือเจดีย์ซึ่งเชื่อกันว่าบรรจุอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางที่ถือเจดีย์เนี่ยก็เปรียบเสมือนการรำลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งก็คือพระธรรมต้องยึดมั่นในพระธรรมให้มั่นคงประดุจเดียวกับเจดีย์ทั้ง18องค์เนี่ยล้วนแล้วแต่มีความหมายและจัดวางอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามมากและมีความหมายทั้งสิ้นเหรียญ18อรหันต์เป็นเหรียญที่ระลึกยอดนิยมจึงมี การทำเหรียญลอกเลียนแบบมามากมายแต่วิธีดูเนี่ยไม่ได้ดูยากมากข้อแรกก็คือตัวเหรียญเนี่ยมีลักษณะเป็นเหรียญปั๊มเหมือนปั๊มกระบอกมีขอบบังคับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราดูที่ขอบเนี่ยเราก็จะไม่เห็นรอยเลื่อยขอบจะค่อนข้างเรียบเรียบร้อยเป็นงานปั๊มที่มีขอบบังคับในยุคโบราณยุคต้นๆ 2ผิวเหรียญเนี่ยจะต้องเรียบตึงเหรียญต้องไม่บวมเวลามองเนี่ยถ้าเรามองด้านข้างตรงขอบเหรียญเนี่ยต้องไม่เห็นเนื้อเหรียญที่มันนูนขึ้นมาแล้วก็ผิวจะต้องตึงตำแหน่งพระอรหันต์เนี่ยต้องจำให้ดีๆวิธีการแกะพิมพ์ของพระอรหันต์เนี่ยจะมีเส้นสายที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวอย่างเช่นในตาเนี่ยไม่ได้เป็นจุดกลมๆแต่ว่าจะเป็นลูกลีลีหรือว่าถ้าเราดูภาพขยายเนี่ยพระอรหันต์จะมีเส้นสายที่เป็นเนื้อเกินเล็กๆยกตัวอย่างองค์ที่อยู่ทางขวาสุดเราจะเห็นตำแหน่งเส้นๆที่อยู่ตรงข้างลำตัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะพิเศษที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติของการแกะแม่พิมพ์ทางด้านหลังเหรียญเนี่ยตัวอักษรต่างๆไม่ได้ยกเป็นแท่งคมกริบเหมือนกับเหรียญจุกแต่ว่าจะมีลักษณะการแกะที่อ่อนช้อยกว่าแล้วก็จะมีลักษณะที่ดูเป็นธรรมชาติเลียนแบบให้คล้ายคลึงกับตัวอักษรจีนโดยรวมแล้วก็ต้องมองภาพรวมด้วยว่าเนื้อก็ต้องเป็นเนื้อเก่าธรรมชาติด้วยซึ่งอันนี้อาจจะต้องอาศัยความชำนาญถ้ามีโอกาสขอแนะนำให้ศึกษาเหรียญจริง เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศเนี่ยท่านทรงมีพระชนมายุถึงย่าง 17 พรรษาเนี่ยก็ทรงสิ้นพระชนเมื่อวันที่ 4 มกราคม ปีพุทธศักราช 2438 ก็คือเพียงไม่กี่ปีหลังจากที่ทรงผนวชไปแล้วและเหรียญทรงผนวชเนี้ยก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญท้ายๆในช่วงพระชนชีพท่านจัดเป็นเหรียญสำคัญที่ทรงคุณค่ามากในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นเหรียญงานทรงผนวชพระราชโอรสองค์โตของรัชกาลที่ 5 มีสมเด็จปวเรศเป็นพระอุปัชฌาย์เกี่ยวเนื่องกับวัดหลวงสำคัญถึง2วัดคือวัดพระศรีรัตนศาสดารามและวัดบวรนิเวศมีกระบวนแห่ที่เอกเลิกที่สวยงามเต็มรูปแบบรวมทั้งตัวเหรียญเองเนี่ยมีภาพมงคลก็คือรูป18อรหันต์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์มงคลแบบจีนมีความสวยงามหายากและทรงคุณค่ามาก